สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูอีฟพรณภานาสมชัยในการเรียนออนไลน์ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งในวิชาเสริมประสบการณ์นะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ วิชาเสริมประสบการณ์เราเรียนในหน่วยเรื่องอะไรคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ เราเรียนในหน่วยเรื่องวิทยาศาสตร์น่ารู้นะคะ เรื่องพลังงาน เมื่อ อี พี ที่แล้วนะคะ เราได้ทำการทดลองอะไรเอ่ย ได้ทำการทดลองไฟฟ้าสถิตใช่ไหมคะ โดยการนำเอาลูกโป่งมาถูกับผ้า แล้วก็เอาลูกโป่งมาถูกับอะไรคะ มาถูกับเส้นผม เมื่อสองสิ่งถูกันแล้วจะเกิดอะไรขึ้น เกิดพลังงานนั่นเองค่ะ อ่า แล้วพลังงานนะคะ ก็แบ่งออกได้เป็นพลังงานอะไร พลังงาน ลม พลังงานน้ำ แล้วก็พลังงานแสงอาทิตย์ใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูอิมจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ว่าพลังงานต่างๆเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วมันสามารถทำอะไรได้บ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ว่าพลังงานทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราไปทำการทดลองกันดีกว่าค่ะ อ่า ไปกันเลยค่ะเด็กๆ
เด็กๆคะ เดี๋ยวเรามาทำการทดลองกังหันน้ำกันนะคะ มาดูอุปกรณ์ ช้อนพลาสติกค่ะ ฝาขวดน้ำเจาะรูตรงกลางค่ะ ขวดน้ำเอาไว้ใส่น้ำนะคะ ไม้ไอศกรีมเอาไว้ทำฐาน หลอดนมเอาไว้ใส่ตรงกลางค่ะ เราตัดช้อนพลาสติกนะคะ อ่า แล้วก็นำมา ติดกับฝาขวดน้ำที่เราได้เจาะรูไว้ อ่า โดยใช้กาวยึดนะคะ ติด เอาช้อนนะคะ ติดให้ทั่วๆทั่วๆเป็นใบพัดของกังหันนะคะ เมื่อเราติดให้มันเป็นใบพัดของกังหันเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ เมื่อเราได้ออกมาเป็นแบบนี้แล้ว เราก็นำไปติดกับตัวฐานที่เราได้ทำไว้นะคะ ซึ่งฐานเรานะคะ ทำมาจากไม้ไอศกรีม เมื่อเอามาติดที่ฐานแล้ว ทีนี้เราก็มาต่อกับขวดน้ำค่ะเด็กๆ เมื่อต่อกับขวดน้ำแล้วก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ อ่า เด็กๆมาดูกันค่ะ เราจะทำการทดลองโดยการให้เด็กๆเทน้ำลงไปใส่ขวด เมื่อเทน้ำลงไปใส่ขวดเด็กๆแล้ว เด็กๆสังเกตดู น้ำจากหลอดด้านล่างจะไหลลงไปกระทบกับช้อน ที่เราได้ทำเป็นกังหันไว้ แล้วกังหันของเราก็เริ่มหมุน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  เมื่อเด็กๆเทน้ำลงไปกังหันของเราก็จะหมุน เด็กๆทราบไหมคะว่ากังหันของเรามันหมุน เพราะอะไร มันหมุนเพราะแรงดันของน้ำใช่ไหมคะที่เราได้เทลงไป ถ้าเราเทน้ำแรงกังหันก็จะหมุนแรง แต่ถ้าเราเทน้ำน้อยกังหันก็จะหมุนน้อยตามแรงดันของน้ำนั่นเองค่ะ แล้วเด็กๆสงสัยไหมคะว่ากังหันน้ำที่เรานำไปผลิตกระแสไฟฟ้าจะใช้หลักการเดียวกันกับที่เราทำกังหันจำลองหรือเปล่า ถ้าเด็กๆอยากทราบแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ว่ามันจะเหมือนกันไหม พลังงานน้ำถือเป็นพลังงานหมุนเวียนที่มีอยู่อย่างไม่จำกัด ที่เกิดจากวัฏจักรของน้ำที่ไหลลงจากที่สูงลงสู่แหล่งน้ำ ซึ่งการนำเอาพลังงานน้ำมาใช้ประโยชน์ ด้วยการเปลี่ยนพลังงานน้ำที่ไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำให้เป็นกระแสน้ำนั้น มีขั้นตอนการผลิตไฟฟ้าจากพลังน้ำ มีหลักการง่ายๆ โดยกักเก็บน้ำในเขื่อนหรืออ่างเก็บน้ำ จากนั้นก็ปล่อยกระแสน้ำผ่านกังหันน้ำ ซึ่งน้ำก็จะถูกปล่อยออกมาผ่านท่อ เมื่อผ่านท่อเสร็จแล้วจะเกิดพลังงานมหาศาลจากระดับความสูงของเขื่อน และไปหมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอีกทอดหนึ่ง จึงทำให้เรามีกระแสไฟฟ้าใช้ เด็กๆสังเกตไหมคะว่ากังหันที่หมุนเกิดจากอะไร เกิดจากแรงดันของน้ำใช่ไหมคะ ที่ไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ ก็เหมือนการจำลองกังหันน้ำของเรา เมื่อเด็กๆเทน้ำใส่ขวดจากด้านบน แล้วน้ำไหลออกจากด้านล่าง กังหันช้อนของเราก็จะหมุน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  ด้วยแรงดันของน้ำที่จากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ ก็จะเป็นหลักการเดียวกันกับกังหันน้ำที่ผลิตกระแสไฟฟ้าเหมือนกันค่ะ เพราะน้ำนะคะมีแรงดันทำให้กังหันหมุนและก็เกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นได้ค่ะเด็กๆ
กันบ้างคะเด็กๆ ได้ไปเรียนรู้ว่าพลังงานน้ำเนี่ยเราสามารถไปทำประโยชน์ได้อย่างไรบ้าง เราสามารถเอาพลังงานน้ำไปผลิตกระแสไฟฟ้าโดยการที่ทำไงคะ โดยการผ่านเครื่องกำเนิดไฟฟ้า แล้วก็ไหลผ่านอะไรกังหันน้ำ แล้วก็ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าใช่ไหมคะ อ่า แล้วเราก็ได้ทำการทดลองอะไร เพื่อนๆเราได้ไปทำการทดลองเทน้ำใส่กังหันน้ำใช่ไหมคะ โอ้ยสนุกกันมากเลย อ่า อี พี นี้นะคะเด็กๆสนุกสนานกับการทดลองกังหันน้ำ ใน อี พี หน้าเด็กๆคอยดูว่าคุณครูอีฟจะทำอะไร พาไปทำอะไรนะ เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ